มาดูสไตล์การแต่งหน้าในภาพนี้กันนะคะ เป็นลุคผู้ชายอนิเมะหรือเกม ที่ดูสะอาดใสแต่มีมิติแบบอิคิเม็งธรรมชาติที่นิยมมากในวงการ 2D 3D เลยค่ะ จุดเด่นของลุคนี้ 1. ผิว glow เนียนมากๆ แต่ไม่หนาเตอะ 2. ตาสวยคมมีแสงสะท้อนชัดเจน 3. คิ้วเข้มเป็นทรงสวย 4. ปากอมชมพูอ่อนๆ มีความชุ่มชื้น 5. มีบลัชอ่อนจางๆ ที่แก้มนิดหน่อย และ 6. โทนสีอุ่นทำให้หน้าดูมีชีวิตชีวาค่ะ ขั้นตอนการแต่งหน้าแบบนี้นะคะ 1. งานผิวสำคัญที่สุดค่ะ ลง primer ให้ผิว glow อ่อน ใช้รองพื้นหรือ cushion ให้ finish ฉ่ำๆ ไม่ matte conceal เกลี่ยใต้ตาและจุดด่างดำให้เนียนกริบ เซตด้วยแป้งฝุ่นบางๆ แค่ตรง two-tone เท่านั้น อย่าเซตทั้งหน้าจะหมอง คิ้ว เขียนคิ้วให้เข้มกว่าปกติเล็กน้อย ทรงตรงๆ หรือโค้งนิดๆ แบบคิ้วผู้ชายอนิเมะค่ะ ใช้ที่เขียนคิ้วแบบดินสอหรือปากกา แล้วกรอบด้วยมาสคาร่าคิ้วสีน้ำตาลเข้มหรือดำ 3. Contour blush บวกไฮไลท์ contour เบาๆ ตรงกรามกับข้างจมูก อย่าเข้มเกินไปนะคะ บลัชอ่อนสีส้มอมชมพูหรือพีชอ่อนตบเบาๆที่โพรงแก้มให้ดูระเรื่อแบบมีเลือดฝาด ไฮไลท์ตรงโหนกแก้ม สันจมูก หัวตา และคิ้วปิดโบว์สำคัญมากทำให้หน้าดู glow แบบในภาพค่ะ ตาใช้คอนแทคเลนส์ อายสีน้ำตาลทอง น้ำตาลอมส้ม วงแหวนชัดๆ แบบอนิเมะ อายแชโดว์สีน้ำตาลออกเบจพีชไล่เฉดเบาๆให้ตาลึกขึ้นนิดหน่อย เขียนอายไลเนอร์บางๆ ไม่เขียนเลยก็ได้ ลุคนี้เน้นตามธรรมชาติ ปัดมาสคาร่าให้ขนตางอนหรือติดขนตาปลอมแบบธรรมชาติค่ะ วาด cat line ขาวที่ตาด้วยอายไลเนอร์สีขาว หรือดินสอขาว ปาก ใช้ลิปตินต์สีชมพูอมส้ม พีช กุหลาบอ่อนๆ แต้มตรงกลางปากแล้วเกลี่ยออก ทับด้วยลิปกลอสใสๆ ทำให้ปากดูชุ่มชื้นวิ้งๆค่ะ 6. เซตเครื่องสำอางฉีดสเปรย์ Fixing Spray ให้ความฉ่ำ แต่งตามนี้แล้วจะได้ feel ตัวละครอนิเมะหรือเกมที่เพิ่งหลุดออกมาจากหน้าจอเลยค่ะ ถ้าอยากให้แนะนำสูตรแบบเจาะจงยี่ห้อเพิ่มหรืออยากปรับให้เข้ากับผิวจริงก็บอกมานะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย